ฉันผิดเองฉันขอโทษ ฉันไม่ควรแย่งความรักกับลู่หนิงฉันไม่ควรแย่งความรักกับลู่หนิงฉันขอโทษ ฉันผิดเอง ฉันไม่ควรแย่งความรักกับลู่หนิงฉันทำให้พ่อแม่ต้องตาย ฉันสมควรตายพันครั้ง ห้าปีก่อน ฉันช่วยครอบครัวแต่โดนรถชนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราผ่านไปห้าปีถึงฟื้นแต่ในบ้านกลับมีน้องสาวบุญธรรมเพิ่มเข้ามา
เฮ้ยเสื้อตัวนี้พอดีเลย
ดูดีนะ <laughs> ถางถางนี่ลู่หนิงน้องสาวของลูกหลายปีมานี้เราคิดถึงลูกมากก็เลยรับเธอมา
ถังถังฟื้นแล้วต้องดูแลน้องสาวด้วยนะ
หนิงหนิงเธอดีกว่าลูกอีกเธอต้องชอบเธอเหมือนเรานะ
น้องสาวฉันทำทุกอย่างเพื่อช่วยพวกคุณจนนอนป่วยห้าปีเต็มแต่พวกคุณกลับหาคนมาแทนที่ฉัน
มาแทนที่อะไร พี่สาว ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
เดี๋ยวหนิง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 
แม้แต่คู่หมั้นของฉันก็ยังต่อว่าฉันเพราะเธอ
ทำไมเธอถึงรังแกหลู่หนิงเพิ่งฟื้นก็สร้างเรื่องถ้าเป็นแบบนี้อยู่เป็นเจ้าหญิงนิทราเถอะ อยู่เป็นเจ้าหญิงนิทราเถอะ
เพราะงั้น ฉันถึงดื้อดึงให้ลู่หนิงออกไป แต่ไม่คิดเลยว่า พ่อกับแม่จะพาเธอไปส่ง แล้วเกิดอุบัติเหตุรถชน ทั้งสามคน เสียชีวิตทันที หลังจากนั้นคู่มั่นฉันฝูชู่จีกับพี่ชายฉันลู่ซือเยี่ยนก็เปลี่ยนความรักเป็นความเกลียด
ลู่ถังแกมันฆาตกรเลวระยำยิ่งกว่าหมา กลับลงไป
พวกเขาบังคับให้ฉันคุกเข่าสามวันสามคืน และให้ฉันกราบพวกเขาเก้าสิบเก้าครั้ง ขังฉันในห้องมืดให้เขียนจดหมายรับผิดทั้งวันทั้งคืนด้วยเลือด
ลู่ถังชดใช้ความผิดให้ดีล่ะ
แกทำให้พวกเขาตายฝนรู้สึกผิดตลอดชีวิต
ฉันก็เกลียดตัวเองมาก ฉันยอมให้พวกเขาทำร้าย กลายเป็นหมาที่อยู่ไปวันๆเท่านั้น ฉันทำให้ลู่หนิงตาย ฉันทำให้พ่อแม่ตาย ฉันผิดเอง ฉันควรชดใช้ไปตลอดชีวิต
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to
you.
เป่าเลยเป่าเลย
โอ้
<laughs>
พ่อ แม่ ลู่หนิง ที่แท้พวกคุณยังไม่ตาย ดีจังเลยพ่อแม่ พวกคุณยังไม่ตายนี่นา
หนิงหนิงของบ้านเรายิ่งมองก็ยิ่งน่ารักนะ
น่ารักกว่าลู่ถางที่ดื้อด้านนั่นอีก
เราทรมานเธอกว่าสามร้อยวันแล้ว ละครนี้จะต้องแสดงถึงเมื่อไหร่
แค่เล่นละคร
เฮ้ยก็แค่สามร้อยกว่าวันจะรีบอะไรล่ะหรือจะให้เธอเจ็บปวดกับบทเรียนหนักกว่านี้อีกหน่อยดีไหมล่ะ
ใช่แล้วเด็กดื้อนั่นหัวแข็งจะตายไปถ้าไม่เจอเรื่องลำบากบ้างเธอไม่ยอมรับหนิงหนิงแน่
ครั้งนี้ที่เราทำเป็นตายเธอคงไม่กล้าทำอะไรหนิงหนิงอีกแล้วล่ะ <laughs>
เพื่อเธอแล้ว ถึงต้องแกล้งตาย
โอเค งั้นรอให้ถึงวันเกิดเธอ ค่อยบอกความจริง
ที่แท้พวกเขาก็หลอกฉันมาตลอด ขอโทษนะพ่อแม่ ขอโทษจริงๆ ขอโทษลู่หนิง ขอโทษนะ ขอโทษนะพ่อแม่ ขอโทษจริงๆ
ลู่ถางเธอดูให้ดี ทั้งพ่อและแม่ ยังมีลูกหนิงอีกทุกคนตายเพราะเธอทั้งนั้น
เธอทำร้ายแม้แต่พ่อแม่ตัวเอง เธอไม่ใช่คนแล้ว นี่
ทุกอย่างเป็นเรื่องโกหก ที่พวกเขาแกล้งตายก็เพื่อบังคับให้ฉันยอมรับลู่หนิง ให้ฉันต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและเสียใจสุดๆ
อวัยวะในร่างกายคุณเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วตอนนี้เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อย่างมากก็อยู่ได้อีกแค่เดือนเดียว
ดีเลย
หืม
งั้นรอให้ถึงวันเกิดพี่สาวเดือนหน้าค่อยปล่อยเธอไป
แค่ปล่อยไปง่ายๆเหรอ เนี่ยหนิงหนิงของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลกจริงๆ
ตลกสิ้นดี พ่อแม่ที่รักฉัน พี่ชาย และฝูชู่จีที่สัญญาว่าจะรักฉันตลอดไป ทุกคนหลอกลวงฉัน เพราะเด็กที่รับมาเลี้ยงคนเดียว ฉันคงอยู่ไม่ถึงวันเกิดเดือนหน้าแล้วล่ะ ฉันรอให้พวกเขาปล่อยฉัน ไม่ไหวแล้ว
ถังถัง
ข้ามถนนไม่ดูเลยอยากตายหรือไง
ลู่ถางเธอไปไหนคิดจะหนีการไถ่บาปเหรอ
ฉันจะกลับมาเดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อลูลูอยากกินขนมกุ้ยวาเธอไปซื้อทีสิ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ลู่ลู่ เธอเป็นใคร ทำไมหน้าตาเหมือนลู่หนิง
เธอชื่อหนิงลู่ ต่อไปจะอยู่ที่นี่
ลู่ถาง เธอทำให้ลู่หนิงตายพวกเราเลยหาคนมาแทนเพื่อปลอบใจตัวเอง แบบนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ นั่นไม่ใช่ลู่ลู่จริงๆ เป็นลู่หนิงที่แกล้งตายต่างหาก แต่ฉันก็จะตายอยู่แล้ว จะเป็นใครสำหรับฉันก็ไม่สำคัญแล้ว นี่ขนมกุ้ยฮวา
ว้า เลือด มีเลือดด้วย
เกิดอะไรขึ้น
ถ้าพี่สาวไม่อยากซื้อก็บอกฉันตรงๆ ทำไมต้องมาทำให้ฉันขยะแขยงด้วย
ลู่ถังเธอตั้งใจใช่ไหม
พี่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันเพิ่งประสบอุบัติเหตุฉันฉันเผลอไปเอง
อุบัติเหตุเหรอ คิดว่าฉันโง่หรือไง ประสบอุบัติเหตุแล้วยังยืนอยู่ได้
เธอชอบโกหกนักใช่ไหมงั้นฉันจะทำให้มันเป็นจริง มานี่
พี่ชายชูจิ พวกคุณจะทำอะไร
ทำไมมีเลือดออกเยอะล่ะก็บอกให้ขับรถเบาๆไม่ใช่เหรอ
ผมก็คุมแรงไว้ดีแล้วนะ
โอ้ย
อะไรคือชนเบาๆถ้าป่วยระยะสุดท้ายร่างกายเธอทนอะไรแบบนี้ไม่ไหวหรอก
ระยะสุดท้ายเหรอ
ถ้าพวกเขารู้ว่าฉันเป็นมะเร็ง แล้วพวกเขาจะเสียใจไหม จะ สงสารฉันไหม
ตอนนี้เธอเป็นมะเร็ง
เอาหนิงหนิงเออเฮ้ย
หัวหมุนจังเลย
นิงหนิง
เร็วเข้าไปเรียกหมอมา
จัดคนดูแลเธอใช้ยาดีที่สุด
คุณลูกคะ ฉันว่าคุณฝูกับคุณลู่น่าจะยังไม่เข้าใจสถานการณ์ คุณอยากอธิบายเองไหม จะได้ให้พวกเขาอยู่กับคุณให้เต็มที่ในช่วงสุดท้ายนี้
ไม่ต้องหรอก พวกเขา ไม่เคยสนใจฉันเลย เจ็บมากเลย ปวดจัง
ลู่ถางแค่นี้ก็รอโรงพยาบาลตั้งสามวัน
ยังต้องชดใช้ความผิด ให้เธอรีบกลับมาเดี๋ยวนี้
ชดใช้ความผิด พวกคุณแค่อยากหาวิธีทรมานฉันมากกว่า ได้เลยได้ รอดูตอนที่ฉันกลายเป็นศพแล้วกัน ดูว่าพวกคุณจะเสียใจไหม
เอ๊ะ คุณลูกคะ คุณฝูกับคุณลูกสั่งไว้แล้วคุณอยู่โรงพยาบาลไม่รู้กี่วันไม่รู้ติดเชื้อแบคทีเรียมาเท่าไหร่ เพื่อป้องกันไม่ให้ติดไปถึงคุณหนิงต้องฆ่าเชื้อก่อน
ฆ่าเชื้อเหรอ
ใช่ถูกต้องแล้วต้องฆ่าเชื้อ
ฉันมีแผลอยู่ฆ่าเชื้อไม่ได้หรอกฆ่าเชื้อไม่ได้ฉันมีแผล
แต่ว่า นี่เป็นคำสั่งของคุณฝู เลือด เลือดเยอะมาก คุณลูกคุณปู่เร็วเข้าจะเสียเลือดเยอะมากแล้ว
เร็วเข้ารีบช่วยเธอขึ้นมา เร็วเข้ารีบช่วยเธอขึ้นมา
เฮ้ย ชูจี อย่าลืมแผนของเรานะผมรู้คุณชอบเธอแต่เหลืออีกแค่เดือนเดียวแล้วต้องให้เธอได้รับบทเรียนถึงจะไม่กล้ารังแกหนิงหนิงอีก
แต่ว่า
ผมเป็นพี่เธอผมจะไม่เจ็บปวดเหรอ แต่เพื่อหนิงหนิง เราก็ต้องใจแข็งไว้ ไปกันเถอะ
爱无冤无仇，怎么转身又是一阵心痛？只好攥紧双手，任泪横流。你说往前走，往前走，别回头，一生好短。
มันตลกดีนะ ฉันใกล้จะตายแล้ว แต่พวกเขาก็ยังเป็นห่วงกลัวว่าฉันจะไปทำร้ายลู่หนิงอีก เมื่อฉันกำลังจะตาย ขอจากไปแบบสะอาดดีกว่า ในเมื่อไม่รักฉันแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเหลือร่องรอยอะไรไว้
เผาอะไรเนี่ย เหม็นจะตาย
ไม่เกี่ยวกับเธอ
ท่าทีอะไรเนี่ย <laughs> เธอยังคิดว่าตัวเองเป็นคุณหนูตระกูลลู่ที่สูงส่งอยู่เหรอ ตอนนี้เนี่ย เธอก็แค่หมาที่ใครก็รังแกได้ทั้งนั้น
เธอจะทำอะไร
ช่วยด้วยไฟไหม้แล้วรีบมาดับไฟแล้ว
ทำไมอยู่ๆไฟไหม้
เป็นลู่ถังเธออยากเผาข้าวของของคุณลู่หนิงฉันพยายามห้ามแต่เธอก็จุดไฟจนลุกไหม้
เธอยังไม่สำนึกผิดอีกเหรอ
ไม่ใช่ฉันนะ ฉันไม่ได้ทำ
อย่าเสียเวลาเลยกล้าเผาของหนิงหนิงเหรอขังไว้ให้โดนไฟเผาด้วยเลย ไปกัน
พี่คะ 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 ปล่อยฉันออกไปปล่อยฉันออกไปเถอะปล่อยฉันออกไป
เฮ้ยเธอกลัวก็ต้องจัดการแบบนี้แหละ
พี่คะ ปล่อยฉันออกไปปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉันออกไปฉันจะโดนไฟเผาตายจริงๆนะ
งั้นตอนนี้ ไปตายซะเลย
อะไรนะ เธอให้ฉันไปตายตอนนี้เลยเหรอ
ผมฝูชู่จีสาบาน จะรักถังถางไปตลอดชีวิต
เด็กดีพี่จะปกป้องเธอเองนะ
ทางๆจ้ะลูกเป็นลูกรักของแม่นะ
เป็นลูกรักของพ่อด้วยนะ
<sighs>
เมื่อก่อนนี้ พวกเขาก็รักฉันแบบนี้ แล้วทำไมถึง ไปรักคนอื่นซะได้ล่ะ
อย่าทำเป็นตายหน่อยเลย ลุกขึ้นมา สายตานี่มันอะไรฉันบอกไว้เลยนะคราวนี้แค่บทเรียนเล็กๆถ้าเธอยังกล้าทำลายของหนิงหนิงอีกฉันไม่ปล่อยเธอแน่
พี่ แกล้งทำแบบนี้ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
เธอหมายความว่ายังไงบทเรียนยังไม่พอสินะเดี๋ยวฉัน
พอแล้วจะพาเธอไปขอโทษต่อหน้าหลุมศพพ่อแม่นี่ ไปเถอะ
เฮ้ย ลุกขึ้นมานี่ ไป ภารกิจไถ่โทษวันนี้คือจากตรงนี้จะต้องคุกเข่ากราบไปทีละก้าว
ลู่ถาง อย่าโทษพวกเราเลย จะโทษก็ต้องโทษตัวเอง ที่ทำให้พ่อกับแม่กับหนิงหนิงต้องตาย
ถ้าเธอขัดขืนไม่ยอมคุกเข่าแล้วก็ เออเฮ้ย ลู่ถางนี่เธอ
大雨在梦境的缝隙里游过，我松开时间的绳索，
คุณหนูลู่ถังรู้จักโตสักที
飞远去，怕你离我而去，更怕你永远停留在这里。
รู้จักโตก็ดีแล้ว
谁都向你流淌去，都流进天空的海底。
ขอโทษพ่อแม่กับหนิงหนิงซะ ขอโทษพ่อแม่กับหนิงหนิงซะ
ขอโทษค่ะ
พูดดังๆหน่อย
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
เออ เฮ้ยแบบเนี้ยเขายังชั่วหน่อย เฮ้ย เธอกลับเองเถอะฮะ
<laughs> พ่อ แม่ พวกคุณรักลู่หนิงจริงๆ ถึงจะทำเป็นตายก็ยังอยากฝังอยู่กับเธอเลย
那一段最远的距离，只是我目送了你。
สวัสดีค่ะ ฉันอยากซื้อที่ฝังศพ
คุณต้องการแบบไหนคะ
ขอที่ที่อยู่ไกล จากตรงนี้ที่สุดค่ะ เสร็จแล้วแจ้งฉันด้วยนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ลู่ถาง ซื้อที่ฝังศพทำไม
ฉัน
พี่ชูจีซื้อที่ฝังศพเหรอได้ยินผิดหรือเปล่า เมื่อกี้ฉันได้ยินเธอพูดจะทุบหลุมศพพ่อแม่กับคุณหนิงลู่หนิงด้วย
นี่ลู่ถังเธอทำให้พ่อแม่ตายยังจะทุบหลุมศพอีกเธอนี่ใจร้ายจริงๆ
เธอมันชั่วยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ผมผิดหวังจริงๆ
ฉันใจร้ายเหรอฉันทำให้ผิดหวังเหรอฉันไม่ทำให้ใครตายกันแน่ ทุกคนก็ยังมีชีวิตดีๆกันอยู่ คนที่ควรตายคือฉัน คือฉันเอง
เธอยังกล้าเถียงอีกคงยังโดนสั่งสอนไม่พอ ในเมื่อไม่รู้จักจำฉันจะสั่งสอนให้เธอจำขึ้นใจ นี่
If you and I meant to be right here. If you and I get threatened by fear.
我属于你的注定，不属于我的命运。不要命，不离不弃，暴风雨里静静的运行。爱写出我的诗经，算不出我的命运。你借我的命还给天地，还给你。
ลู่ถัง ห้ามร้องไห้นะ มีคนรักถึงจะมีสิทธิ์ร้องไห้ ไม่มีใครรักเธอ งั้นเราอย่าร้องไห้กันเลย
พี่ชูจีฉันกินแต่ลูกที่หวานที่เหลือให้พี่
ได้เลย
หยุดเดี๋ยวนี้ รู้ว่าผิดหรือยัง
รู้แล้ว
ต่อไปจะกล้าอีกไหม
ไม่กล้าแล้ว
<laughs> ไปเขียนใบสารภาพผิดเถอะ เห็นแล้วใช่ไหมล่ะ ในที่สุดก็เชื่อฟัง
รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ เธอเหมือนเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนจนในใจ ไม่มีพวกเราอีกแล้ว
เธอเปลี่ยนแน่นอน ไม่กล้ารังแกหนิงหนิงอีก เฮ้ยนี่ ลองจัดงานวันเกิดเธอล่วงหน้าดีกว่าไหมเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่ที่หนิงหนิงกับพ่อแม่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ดีเลย
เออ <laughs> เออ
ดีเลย คืนนี้จะเตรียมเริ่มเลย
คุณหนูลู่ถัง อรุณสวัสดิ์
เธอมาทำอะไร
ทำอะไรเหรอ แน่นอนว่ามาดูเธอที่ถูกทุกคนทิ้งเหมือนหมาตัวหนึ่ง ดูแผลเต็มตัวสิ ไม่รู้ว่าพี่ชู่จีกับพี่ซือเยี่ยนทำไมไม่สงสารเธอบ้างเลย
เอ๊ะ ปล่อยนะ
เธอยังคาดหวังกับพวกเขาอยู่เหรอ งั้นฉันจะฉีกความหวังของเธออีกครั้งดีไหม
อะไรนะ
ลู่ถัง อย่าผลักฉันนะ
ช่วยด้วย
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 เอาเฮ้ยหนิงหนิง
ช่วยด้วย
เฮ้ย
พี่ พี่ ชูจี
หลบไปสิ
你出现又幻灭是错觉，它让我
ในน้ำเย็นมากรีบขึ้นฝั่งเถอะ
哽咽去，
ชูจี
爱究竟被黑夜撕裂。
ที่แท้พวกเธอจริงๆไม่เคยเลือกฉันเลย สักครั้งเดียว
和月光交界，呼吸却这情节。